สวัสดีค่ะ My Honey Magical เป็นมากกว่าการดูดวง เป็นเพื่อนคุณ Entertainment ให้คุณนะคะ แล้ววันนี้เราก็กลับมาเจอกันใน Random นะจ๊ะ กับไพ่ deck นี้ เอ้ยสำหรับนี้นะคะไม่แน่ใจว่าเคยทำหรือยังนะคะ กับ Random นะคะมาชดเชยให้บอกแล้วว่าวันนี้ชดเชยกันยิ่งใหญ่ไฟกระพริบหลังจากถ้าเกิดนางดีขึ้นนางก็จะเอาใหญ่เลยนะจ๊ะมันเสินขึ้นนะคะที่บ้านเสินขึ้นภาษาอีสานเสินขึ้นก็ขึ้น อะไรล่ะถ้าภาษากลางคืออะไร คือบ้าเหมือนคนบ้าพลังอะค่ะบ้ายอนั่นล่ะ <laughs> นะคะกับ Random เราจะใช้หยิบยกเอา Hermit ขึ้นมาอุ้ยตายแล้ว Hermit ขึ้นมาตรงนี้เพราะ Hermit เป็นผู้ฉลาดนะคะเป็นผู้มีสติปัญญาแต่ว่าผู้เงียบ นะคะ introvert มนุษย์ introvert มีโลกส่วนตัวสูงชอบเก็บตัวแต่ว่าฉลาด นะคะรู้ทุกเรื่องเพราะว่าศึกษานี่ไงอ่านหนังสือหรือส่องนั้นเองนะ เสียง ที่ดัง มาจากความเงียบหมายถึงว่า Random ของเราในวันนี้นะคะชดเชยให้สำหรับผู้ที่ฟังอันซาวแท็กบรูเรื่องนะคะ คือเสียงที่ดังมาจากความเงียบของคุณและเขา คือพวกคุณอาจจะเป็น situationship เป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันเป็นคนคุยก็ได้ หรือเป็นแฟนก็ได้แต่วันนี้มันอื่นมันเงียบนะคะมันรู้สึกไม่แน่ใจและสงสัยเราจะใช้ไพ่ส่องใจกันค่ะ นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาท่านผู้ผ่านมาหรือเจตนา กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กลิ้งกลิ้งกลิ้งนะพอยายหวานโพสก็บางท่านยังไม่ดูมาถูกใจมาแชร์มาคอมเมนต์ก่อนเลย เดี๋ยวค่อยมาดูไพ่อะนะ อันนี้คือตัวจริงเสียงจริงคือกราบจริง ๆนะคะ กราบคุณด้วยหัวใจหัวใจของคุณช่างงดงาม เพราะว่าเรารู้ว่าเรา จิกลิกจากหลอกเซินขืนบ้ายอนหรืออะไรก็แล้วแต่นะหมอยองสมัแจอะไรนักหนาที่เพื่อนๆด่าเรา <laughs> นะเราเข้าใจว่าตัวเราเองเป็นอย่างนี้ ขอบคุณที่อดทนกับหวาน ขอบคุณที่รับฟังหวานนะ หวานจะทำอะไรคุณก็มาถูกใจเข้าใจหรือเปล่าบางท่านเป็นคนภาค เหนือภาคใต้ก็มีนะ ต่างประเทศก็มีนะแบบนะคะที่พยายามอดทนกับหวานขอบคุณจริง ๆ ค่ะปะเรา อันนี้เป็นการสุ่มและยิ่งเป็น random นะคะ ไม่มีกองไพ่ให้เลือก มาดูซิว่าเหมือนเราปาลูกดอกอะค่ะ เป็นสุ่มเนาะไพ่อยากจะพูดคุยกับใครนะคะ สถานการณ์ตรงนี้มันจะเป็นของใคร ขออนุญาตครูบาอาจารย์ เป็นการสุ่มยิ่งไม่มีกองไพ่ให้เลือกไม่สามารถเกิดขึ้นกับทุกคนได้ อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือเขาฟังไปแล้ว ถ้ามันไม่ใช่แค่ออกนะ หรือฟังไปเถอะมาดูซิวันนี้ยายหวานจะมีมุกอะไรคุณ เพราะปกติหวาน หมอหวานหวานหรือยายน้ำหวานเนี่ยนะคะเป็นคนเรียบร้อย มีพี่คนนึงเขารู้จักเรา อ่าฮะ ทีนี้ ก็คือเป็นคนที่นวดให้เนี่ยนะเขาบอกว่าตายแล้วทำไมอยู่เงียบเรียบร้อย แต่ทำไมเป็นในคลิปเป็นอีกคนนึงก็คือองค์ลงอย่างที่บอกเราจำไม่ได้จริงๆนะคุณว่าเราพูดอะไรไปบ้าง บางทีมันเรื่นไหลค่ะยิ่งกว่าปลาไหลใส่สเก็ตนะจ๊ะ ค่ะ ไปดูกันว่าวันนี้ไพ่อยากพูดคุยกับใครนะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาท่าน ผู้เลือกผู้เข้ามาดูแรนดอมคลิปนี้ ขอให้ไพ่เชื่อมโยงกับทุกคนค่ะ นะจ๊ะ ขอให้ถูกต้องใกล้เคียง มาดูซิวันนี้ไพ่อยากพูดคุยอะไรกับคุณ ขออนุญาตดู เขานะคะเขาเป็นอย่างไรในวันนี้ เขาเดินออกไปจากความสัมพันธ์แล้ว ตัวของเขาเอง energy ของเขาคนนั้นของคุณ ที่คุณอยู่ในใจคุณ มีอะไรบ้างเห็นไหมเอ่ย เขา5ใบไปเลยจ้ะ มัน5แล้วยีหวาน เอาไว้เป็นข้างบน โอเค ยีนี่ก็ซื่อบื้อจริงๆนับเลขก็ไม่ถูก <laughs> ด่าฉันอีกแล้วเธอเนี่ย8ถ้วย Queen of Cup และ4ถ้วย Seven of Wands Seven of Swords และตรงนี้มี5ไม้นะ ก็จะมีที่เห็นมี เขาของคุณ มีกรกฎพิจิกมีน เมษสิงห์ธนูมิถุนตุลกุม ถ้าเขาไม่ได้อยู่ในราศีนี้ธาตุนี้เขาอาจจะเกี่ยวข้องกับเลข8เลข4เลข7ค่ะ8 4 7ไม่ได้ให้หวยนะ พวกคุณเนี่ยนะเดินออกไปจากความสัมพันธ์แล้วเขาเดินออกไปแล้วจากคุณ ห่างกันไปแล้วนิ่งจริงๆ8ถ้วยนี่คือหันหลังแต่ถ้วยก็ยังคงอยู่ที่เดิมนะ ถามว่าวันนี้เขาเป็นยังไงเขาคิดถึงคุณค่ะเขาคิดถึงคนในนั้น เขา มองไปทางไหนคุณเห็นไหมเขาวาดรูปก็วาดรูปใครสักคนเนี่ยไอตัวเนี้ยมันคือใครคะคือคุณหรือเปล่า นะในน้ำมองไปทางไหนก็เจอคุณน่ะ หลับหูหลับตาหรือจะวาดภาพหรือจะส่องกระจกก็เห็นคุณคือมันเอาคุณออกจากหัวไม่ได้หรอก เดินออกไปงั้นแหละนะฮะตรงนี้มีอะไรอีก4ถ้วยคิดถึงแล้วก็ทำมือแบบนี้คุณ ทำเท้าข่างคิดมากท่านี้มันเป็นท่าที่แอคอาร์ตคิดถึงแต่ไม่ถึงคือคิดถึง แต่บอกไหมไม่ฉันมีเกียรติและศักดิ์ศรีฉันจะไม่ทักก่อนใครทักก่อนมันแพ้หรือไงค่ะหันไปทางไหนหันไปทางใดก็เจอวันนี้เขาอาจจะเดินออกไปจากความสัมพันธ์เดินไปโฟกัสที่ตัวเองไปทำงานมีเจ็ดดาบเขาปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึกที่แท้จริงความรู้สึกที่ยังคงรักและปักอกปักใจนั้นเองนี่คือตัวเขาค่ะไปดูคุณมั่ง ดูเขาแล้วก็อย่าลืมมาดูเรานะจ๊ะดูตัวเราเองดูละครย้อนดูตัวเราเองค่ะนะคะไปดูกัน เขาเป็นอย่างคุณเป็นอย่างไรหนึ่งดาว คุณอยากเอาชนะเขา energy ของคุณวันนี้ โอ้โอ้พวกคุณเป็นคู่กัน ฉันเล่นด้วยวันนี้ <laughs> โอ้ยตายแล้วโอ้แม่เจ้า ขออนุญาตกดกระดิ่งยายหวานกดกระดิ่งซะมือเลือดเลยคุณ อาบ ไม่รู้ล่ะวันนี้คิดตู่ติ้งต่างว่าเป็นของตัวเองนะจ๊ะ คืออะไร โอ้ยตายแล้ว โอ้ in love คุณดูสิ คุณดูสิ คุณจูบอยู่กับใครคะอีนี่มันเป็นโจร500หรือเปล่าเนี่ยมันใส่แมสอุ้ยใส่อะไรนะ ใส่แว่นนะคะคุณ ใส่แว่นแบบนี้มันเป็นอะไรคะ เป็นแบ็คแมน เป็นอะไรสักอย่างที่เป็นปลอมตัวเป็นซูเปอร์ฮีโร่โอ้ยฉันเริ่มลำใหญ่ถึงแล้วทำเสียงสองเสียงสามเสียงสี่นะตบไหมคุณ ตัวของคุณเนี่ยนะ มีใครบ้าง ลัคนาราศีไม่ตรงก็ดูได้ แต่คุณรู้ไหมว่าในหนึ่งคนเราจะมีดินน้ำลมไฟในตัวคุณอาจจะมีวันเกิด เดือนเกิดนะคะหรือเวลาตกฟากหรือปี หรือเดือนนั้นก็แยกออกเป็นหมวดหมู่เดือนไทยเดือนอ้ายเดือนยี่เดือนสี่เดือนห้าอะไรนะมีหมดเลยนะดินน้ำลมไฟค่ะ แต่ว่า energy ตรงนี้เราเห็นว่ามีมิถุนตุลกุมกรกฎพิจิกมีนลัคนาราศีมิถุนพฤษภกันย์มังกรลัคนาราศีพฤษภใต้สำรับเป็นลัคนาราศีมีนค่ะ ทีนี้มันเป็นยังไง energy ของคุณเหรอ คุณอยากเอาชนะเขา ถ้าเขาเดินออกไป คุณก็จะเดินตามนะคะเราเพิ่งดูคุณอะไรนะ คุณเหยียนหลี กับคุณวิลลี่ พี่วิลลี่แมคอินทอชเมื่อก่อนแกหล่อมากค่ะคุณนะแล้วก็เวลาทะเลาะกันคุณเหยียนหลีก็จะเดินหนีคุณวิลลี่ก็เดินตามจ้ะ <laughs> ที่เขาเล่าในทีวีแล้วเพิ่งจะดูทีวี ทีนี้มันเป็นยังไง เขาเดินหนีคุณก็จะตาม แต่คุณไม่พูดนะ คุณจะส่อง คุณก็ยังส่อง คุณก็ยังอยู่ในพื้นที่ตัวเอง energy ของคุณอยู่ข้างล่างค่ะนี่เขาให้เขาก่อนวันนี้นะ ยกให้เขาเถอะ ทีนี้ คุณรักเขานี่ คุณก็ยังถือถ้วย รอเขา ส่วนเขาเองก็คิดถึงคุณ มองไปทางไหนก็เจอคุณ อุตส่าห์เดินออกมาทำงานแล้วยังคิดถึง ส่วนคุณเหรอ เขาคิดถึงคุณ แล้วคุณเป็นไง love จ้ะ lover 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 น้ำลายกระจาย คุณรักเขาดูคิวปิดน้อย คิวปิดอายพวกคุณจูบกันอะไรดุดดื่มขนาดนั้น big kiss คุณรอคอยเขาที่จะมอบจูบรสสัมผัสนะคะที่ยิ่งใหญ่คุณรอคอยเขา คุณไม่เคยละสายตาไปจากเขา คุณสอดส่องและรอคอยเขา คุณรักเขามากเราอยากจะบอกให้ คุณหวังดีกับเขา คุณคิดถึงเขา เขาเองก็คิดถึง แต่สำหรับนี่มันเป็น energy ร่วมเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ใช่คุณไหม ใช่เขาไหม ความรู้สึกประมาณนี้หรือเปล่า เขาคิดถึงคุณมากค่ะ แต่เขาจะไม่บอกความรู้สึกนะ ส่วนคุณเองรักเขาเลยแหละ ก็ดีนะ รักก็บอกรัก ชอบก็บอกชอบ เกิดอะไรขึ้นพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจ เมื่อวานเองเป็นหนึ่งคนที่ไม่กักค่ะ รักบอกรัก ชอบบอกชอบ ไม่กักด้วย เออ จะให้แม่ไปขอแล้วด้วย อย่างนี้ แต่เสียใจค่ะ คุณแม่ไม่อยู่แล้ว <laughs> ไปดูค่ะ อันนี้หยอกนะคะ หยอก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 แรง ทีนี้ อุ้ยตายไพ่ร่วง เราจะไปดูกันว่า เสียงที่ดังมาจากความเงียบ ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณเนาะ เพราะเขาจะไม่มีทางบอก สิ่งที่เขาอยากจะบอกฝากผ่านไพ่มาบอกถึงคุณ คืออะไรนะ ขออนุญาตหยิบไพ่แทนคุณคะ แต่สำหรับเขาไม่มีทางที่จะบอกหรอก สี่ถ้วย ความสัมพันธ์นี้นิ่งจริงๆ นิ่งได้ใจ การตัดได้สี่ถ้วยอีก โอ้ยเขาอยากบอกว่าเก็บเงินก่อน รอก่อนนะ นั่น ไม่มีทางบอก ค่ะ Ten of Pentacles The Empress Seven of Swords The Devil เก้าดาบ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณในวันนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นสิ ออกจะชัด เขาอยากได้คุณเป็นครอบครัว อยากเติมเต็มให้คุณ เขามองว่าคุณสวยมีเสน่ห์พราวนะ แล้วยังไง เสียงที่ดังมาจากความเงียบ เขาเลือกคุณ ถึงไม่ได้บอกเขาก็เลือกคุณ คุณเป็นผู้หญิงผู้ชายเบอร์หนึ่ง ที่เขายกให้เป็นความสุขของเขา เกิดมาไม่เคยพบเจอใครที่เป็นแบบคุณนะคะ แล้วยังไง เจ็ดดาบและ Devil เขาหลงเสน่ห์คุณด้วย เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ เหมือนดังมีห่วงโซ่มีเวทมนต์อะไรบางอย่างที่คุณเอาโซ่ล่ามคอเขาไว้หรือไงเนี่ยนะ เขาหลงเสน่ห์คุณ ถอนตัวถอนใจไม่ได้แต่เขาจะบอกไหมไม่ เจ็ดดาบคือการปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึกดีที่มีให้ ตรงนี้เงียบ กลางคืนนอนไม่หลับฝันร้ายพะวงสะดุ้งตื่นคิดถึงคุณค่ะ ฝันถึงคุณเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ ขนาดนั้นเลย ถามอีก แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะชัดๆสิในวันนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ รู้สึกมั่นคง stable กับความรู้สึก เขารู้สึกว่าคุณสวย หล่อ ใจดี อดทน หนักแน่นและมั่นคง งามอะค่ะ พราว มีเสน่ห์ เขารู้สึกว่าความรู้สึกลึกๆที่เขามีต่อคุณ เขามองว่าคุณเป็นคู่นะคะ Judgment ราชินีถือเหรียญและ Judgment คือคู่ที่เติมเต็มให้กัน Six of Wands เขาอยากเอาชนะใจคุณ เขาอยากก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหา เขาอยากสู้ไปกับคุณนะคะ สู้อะไรอย่างเงี้ย อัศวินถือดาบ ใช่ เขาจะ action ละ เขามีปัญหาสุขภาพหรือเปล่าคนนี้ของคุณ คิดมากคิดเยอะไม่งั้นก็งานมีปัญหา เจ็บปางตายเขาเพิ่งหายป่วยเพิ่งออกจากโรงพยาบาลหรือตอนนี้เขากำลังตรวจฉี่ตรวจอะไรสุขภาพประจำปีอะค่ะเขาหวาดกลัววิตกกังวลถ้าพูดถึงใครตรวจฉี่ <laughs> พี่เสกมั้งพี่เสกแกเป็นซูเปอร์ฮีโร่ตัวจริงเสียงจริง ช่วงนี้แกไปขึ้นคอนเสิร์ตนะคะแกอ้วนขึ้นแกบอกว่าแก ลาขาดแล้ว say goodbye แล้วนะนั่นน่ะสินะ ทีนี้แกเป็นซูเปอร์ฮีโร่คุณรู้ไหมว่า อะไรก็ยอมคือตอนสมัยเราเป็นเด็กน้อยเราชอบมากเลย อะไรก็ยอมเธอ เธอจะพูดเรื่องอะไร ค่ะเขาคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ รู้สึกมั่นคงกับคุณเขารู้สึกว่าคุณคือคู่เขาอยากเอาชนะคุณเขาจะ action แล้วแต่มันมี10ดาบ9ดาบเนี่ย เขาป่วยทำอะไรไม่ได้ ค่ะ อ่ะ เขาชอบคุณขนาดนี้แต่ไม่บอกเพราะมันเจ็บป่วยทำไมเขาถึงเงียบคุณรู้แล้วใช่ไหมสาเหตุที่เขาเงียบเขาฝันร้ายเขาป่วยนะค่ะทีนี้ เราจะถามให้ ว่า คุณใช่สเปคเขาไหม นะคะ3ใบใช่สเปคไหม ทำไมเขากักกักความสัมพันธ์ทำไมไม่บอกทำไมไม่รีบเร่งทำไมยึกยึกยักยักใช่สเปคไหมแล้วถ้าใช่เขาชอบอะไรในตัวคุณ Knight ถือเหรียญอัศวินถือเหรียญนะ ใช่สเปคไหม What ก็ใช่สิขนาดนี้ energy ของเขาคุณเห็นไหมตะกี้ที่เราพูดไป เนี่ยอย่างนี้ คุณใช่สเปคเขาไหมใช่มาก แต่เขาจะไม่บอกคุณหรอกเขาแอบเก็บรูปคุณเอาไปฝังดินเหรอเอาไป save ไว้ในโทรศัพท์เขาคิดถึงคุณคุณใช่สเปคไหมล่ะ หันไปทางไหนก็เจอคุณคือที่สุดแหละเรื่องของสเปคงดงามในใจติด ตราตรึงอยู่ในความรู้สึกเก็บเอาซ่อนไว้ด้วย ไม่ว่าในโซเชียลนะคะคุณจะโพสต์รูปอะไรพวกคุณอาจจะเคย อาจจะความสัมพันธ์นั้นไม่เท่ากันเนาะแต่ว่าคนคนนั้นของคุณที่คุณมาถามถึงที่คุณนึกถึงอยู่ในวันนี้เขาเก็บรูปคุณ ซ่อนไว้ save ไว้และไม่ว่าเขาจะทำอะไรมองไปทางไหนเขาก็เห็นแต่คุณ คุณคิดว่าคุณใช่สเปคไหมล่ะถ้ามันจะขนาดนี้ไปดูค่ะ สิ่งที่เขาชอบที่สุดในตัวคุณสเปคที่ว่าน่ะคืออะไรที่เขาไม่เคยบอก ถ้าเงียบขนาดนั้นจะบอกไหมล่ะ แรนดอมคลิปนี้เป็นการชดเชยสำหรับผู้ที่ฟัง ภาษาอีสานไม่รู้เรื่องยังจะมาพูดอีกบอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง โอ้ย แต่ตะกี้ queen ตรงนี้เป็น king คุณเห็นไหมมันคู่กันขนาดนั้นเราสับแล้วสับอีกคุณก็เห็นเนาะสเปคของเขาว้าย The Lover อุ้ยตายตายตายแต่ขออนุญาตกด ซึ้งอ่ะทำไมมันหวานหยดย้อยไปแต่งงานค่ะไปขัดผิวรอ ราชาถือถ้วย The Star แล้วก็10ถ้วยคุณเป็นสเปคเขาไหมใช่แล้วเขาชอบที่สุดของคุณคือตรงไหนความอ่อนโยนความเอาอกเอาใจความเห็นอกเห็นใจคนอื่นแล้วก็เป็นคนที่อะไรก็ได้ เวลาเขาถามว่าจะกินอะไรจะทำอะไรก็ได้บางครั้งคำว่าอะไรก็ได้มันก็น่าเบื่อน่ารำคาญมันงี่เง่าแต่ถ้าสำหรับคนที่เป็นสเปคอุ้ยมันน่ารักอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขารู้สึกดีที่คุณเป็นคนอ่อนโยนเข้าอกเข้าใจเขาเห็นอกเห็นใจเขารับฟังเป็นผู้ที่เป็นนักเล่าเรื่องแล้วก็เป็นนักรับฟังที่ดีนั่นเองเวลาเขาทุกข์ใจมีปัญหาจากครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาชอบเล่าให้คุณฟังมันสบายใจเวลาได้พูดได้คุยกับคุณค่ะคุณเป็นคนอบอุ่นเขารู้สึกถึงความเป็นคู่ ค่ะเขาอยากได้อยากครอบครองอยากจับจองเป็นเจ้าของหัวใจค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลก็คือ I love you so much ค่ะ อ้าวซึ้งจังเลยค่ะมันซึ้งเกินไปไหมนะมันเลี่ยนไปหรือเปล่า คำพูดเหรอคะ ในวันนี้จากความมืดมิดนั้นเงียบงันนั้น เสียงที่ดังมาจากความเงียบ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ คำพูดเนี่ยนะคะ มันจะร้อยเรียงมาจากเรื่องราวทั้งหมดนะคะเหมือนคนแต่งเพลงเขาก็จะแต่ง สัมผัสท้ายสัมผัสต้นโน้ตนั้นโน้ตนี้ส่วนยายหวานก็เป็นนักเขียนบทประพันธ์ดังนั้นเราก็จะร้อยเรียงมาจากเรื่องราวไพ่แต่ละใบจึงมีคำพูดที่แตกต่างไม่ต้องใช้การ์ดคำพูดกันละวันนี้ขี้เกียจหยิบ <laughs> ค่ะไปดูค่ะคำพูดที่เขาอยากบอกคุณนะคะ แล้วคลิปของแต่ละคลิปของยายหวานก็จะมีขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ว่าลงท้ายก็มีบทสรุปด้วยตลอดนะคะเธอจะพูดแทรกทำไว้แต่ละคำพูดหรอไม่พูดไม่บอกไม่กล่าวรำไยยายหวานพูดมากเจ็บคออึดอัดค่ะความเขารู้สึกอึดอัดสิ่งที่เขาอยากบอกเหรอวันนี้เราไม่สบายคุณเธอเห็นไหม ถ้าเราเงียบถ้าเราหายไป เราไม่ใช่ไม่รักเธอนะเว้ย เรารักเธอมากเราอยากให้เธอรู้ เกิดมาไม่เคยรักใครเธอเป็นผู้หญิงผู้ชายที่อบอุ่นเธอเข้าใจเราที่สุดเธออ่อนโยนเวลาเรามีความสุขเธอก็ดีใจไปกับเราและเวลาที่เรา เศร้าใจหรือเสียใจเธอก็เป็นคนแรกที่โอบกอดเราไม่ให้เรารักเธอแล้วจะให้เราไปรักแมวที่ไหนวะ แต่ถามว่าวันนี้ถ้าเราเงียบเราอึดอัดเนาะ เราไม่สบายเจ็บคอเสียงก็ไม่มีป่วยเข้าโรงพยาบาลหรือต้องไปหาหมอตรวจเช็คร่างกายประจำปีอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจหน่อยเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แน่ใจเรื่องของใครเนี่ย สองถ้วย ถ้า เราหันมาที่เธอเนี่ยนะเมื่อไหร่ก็เจอ เธอเป็นคนที่คอยโอบกอดเรา เธอมีไหล่ให้เราซบ เธอมีความรู้สึกดีๆให้เราเสมอ เราไม่รักเธอแล้วเราจะไปรักแมวที่ไหน ว่าปะนี่ไง แมวที่นี่ก็มีแมวนะคะ ค่ะ อันนี้คือคำพูดที่เขาฝากมา เขาอึดอัด เขาเจ็บปวด แต่เขารักคุณ และความสัมพันธ์นี้เขาอาจจะยังไม่ได้พูดไม่ได้บอกและไม่ได้บอกคนนี้อาจจะเป็นคนที่นิ่งจริงๆ หรือเขาป่วยนั่นแหละคุณ คุณต้องดูแลเอาใจใส่เขานะ ในวันนี้เขาป่วยค่ะ ไพ่ดาบขึ้นมาที่ตัวของเขาทั้งนั้นเลยคำพูดที่เขาจะพูดเหรอ ขอไม่พูดหรอก เจ็บคอจริงๆ ขอนอนก่อน วันนี้กินยาไปตั้งเยอะ อยากพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวถ้าหายป่วยแล้ว เราจะโทรหา เราจะทักหาเธอเองแหละอะไรเงี้ย นะ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือรักนะ จุ๊บจุ๊บ ทีนี้ ไพ่สรุปล่ะคะ เราจะเอาไพ่อีกสำรับหนึ่งแล้วกัน ถามให้คุณไปเลยว่า คนคนนี้ที่หายไปเนี่ย อยู่ดีๆก็หาย ไลน์ไม่ตอบ แล้วอยู่ดีๆบอกมาบอกรัก แล้วก็บอกแค่บอกรักคำเดียวนี้แล้วก็จะกลับมา มันง่ายไปปะวะอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณควรทำยังไง กับเขาค่ะเราจะใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่งเป็นตัวตนของคุณนะคะว่าคุณควรทำอย่างไรกับไอ้คนที่ เงียบนิ่งขนาดนี้ ป่วยแล้วไง ป่วยแล้วไม่ แปดดาบ ไปไม่เป็นเลย คุณก็นิ่ง เขาก็นิ่ง ความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้ไง ดูพวกคุณสิ พวกคุณเล่นอะไรกัน มัมมี่เหรอ ผีมัดหมี่ ผีอะไรเนี่ย เป็นอะไรกันคะ อึดอัดกลืนไม่เข้าคายไม่ออกทั้งสองคนสถานการณ์แปดดาบตรงกันเลย เล่นละครใบ้ เธอเงียบฉันเงียบ เธอไม่ตอบฉันไม่ตอบ ใครตอบก่อน ใครทักก่อนแพ้หรือไง นะ เล่นละครใบ้กันหรือไง ไม่เล่นด้วยนะอึดอัด <laughs> ไปดูค่ะ ขออนุญาตถามไพ่ ขออนุญาตกรีดแล้วกัน คุณควรทำยังไงกับคนที่นิ่งใส่คุณถ้าเขากลับมา ไพ่บอกให้คุณนิ่งใส่ นิ่งมานิ่งตอบจ้ะ <laughs> ไปดูอีก ก็ให้โอกาสเขาและหนึ่งไม้นะ มีโอกาสดีๆที่จะได้เริ่มต้น เดอะเดทมากับหนึ่งไม้ ไม่เริ่มก็จบอ่ะ จะได้เริ่มต้นกับ คนนี้เป็นไม้ไหม เป็นคนเก่งไหม เป็นคนประสบความสำเร็จไหม เป็นคนไกลไหม ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งมี10เหรียญ ให้โอกาสเขาสิ ค่ะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นจะได้ไปต่อกันนะ คุณควร ถ้าเขานิ่งก็นิ่งไปก่อน แต่มีโอกาสดีๆที่พวกคุณจะได้เริ่มต้นกลับมาเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ใหม่นี้ ความสัมพันธ์กับคนที่นิ่งนี้ คนนี้เขานิ่งอยู่แล้วแหละนะคะ เป็นคนไม่ค่อยบอกความรู้สึกอะเก็บซ่อนเอาไว้เพราะว่าเขาต้องดูแลคนอื่นตรงนี้มี10เหรียญและอัศวินถือไม้ พวกคุณยัง มี passion ต่อกัน ยังจะได้ไปต่อแน่นอนค่ะ ไปดูแนวโน้มความสัมพันธ์เนาะ Five of Wands ระวังความขัดแย้ง The Magician แต่มีไพ่ action อยู่ Ten of Wands ความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างหนัก แต่ว่ารักกันนี่ มีความอบอุ่น คุณมีหนึ่งไม้ เขาเองก็มีหนึ่งถ้วย จะได้กลับมาเริ่มต้น The World ค่ะ มาใบปิดจบ เริ่มต้นความรักเก่า คนรักเก่าคนนี้จะกลับมา หรือไม่ใช่คนรักเก่าสิ พวกคุณยังไม่ได้เลิกกัน แต่ว่าความรักความสุขจะกลับมาอบอุ่นอีกครั้งหนึ่งใต้สำรับเป็น Judgment The World กับ Six of Wands นะฮะ เอ้ย Six of Cup ค่ะ ไปดูเราจะใช้ไพ่อะไรสำหรับให้คุณ ไปดูสำหรับไพ่ Oracle เขาอยากบอกอะไรกับคู่ของคุณ มีสถานการณ์ดีใดจะเกิดขึ้น สองจิตสองใจ คุณเองก็ยังลังเลสองจิตสองใจไม่รู้จะทำยังไงดีเคล็ดลับเหรอคะ ใส่ต่างหู oversize จะพ้นภัย จากการหูเบา <laughs> ถ่วงไว้ เพราะว่าตัวคุณอาจจะมีเยหวานเยขมเนี่ยกล่อมประสาทอยู่ไอตัวมารนางมารร้าย นะฮะนางฟ้าหวานกับนางปีศาจขมนะจ๊ะ อย่าเชื่อใครทั้งนั้น เชื่อตัวเองค่ะ ติดสินบน เขาบอกว่า เคล็ดลับพกธนบัตรสีเขียวติดตัวศัตรูจะแพ้ภัยค่ะ สีเขียว สีเขียวแบงค์20ดิ หยุด หยุดอะไรคะ ไม่ว่าทำอะไรอยู่เขาบอกให้หยุด เคล็ดลับเสริมดวงความรักงดเว้นใส่เสื้อสีดำสีเข้มนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุข รักมั่นคงขอบคุณมากนะคะ อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์มาหวานด้วยนะคะ สรุปแว่ว่าความสัมพันธ์นี้ที่เสียงที่ดังมาจากความเงียบคือความรัก ความอบอุ่น ความเป็นคู่อยู่ในนั้น นะคะแต่มันมีความเจ็บปวดบางประการอยู่นั่นแหละ มีความรู้สึกอึดอัดอยู่ ต้องให้เวลาเป็นช่วยตัดสินนะคะขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุข รักมั่นคงขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ